เรามาเรียนรู้ Tip and Trick กันนะครับ เรื่องการแชร์ไฟล์เนี่ย Alfresco ให้กับบุคคลภายนอกโอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคการแชร์ไฟล์ใน Alfresco ให้กับ บุคคลภายนอกนะครับ หรือคนที่ไม่มี user อยู่บนระบบ Alfresco นะครับ สมมุติเราจะแชร์ไฟล์นี้นะครับ เราสามารถทำได้โดยการกดตรงนี้นะครับ คลิกที่แชร์นะครับ เสร็จแล้วจะได้ Public Link มาเห็นไหมครับ เราก็ Copy Link อันนี้ นะครับ ซึ่งเราสามารถส่งเมลไปให้บุคคลภายนอกนะครับ ให้เขาเปิดเข้ามาได้โดยที่เขาไม่ต้อง Login เข้ามานะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ งั้นเดี๋ยวขอ log out ออกก่อนนะครับ ทีนี้ผมเป็นบุคคลภายนอก ผมได้ลิงก์ไปแล้ว ผมก็เอาลิงก์นั้นเปิดกลับเข้ามานะครับ ผมก็สามารถเข้ามาที่ไฟล์นี้ได้เห็นไหมครับ ว่าเข้ามาโดยที่ เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้อง Login ก็จะเข้ามาที่ไฟล์ที่เราแชร์ให้เขาได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการแชร์ไฟล์ให้บุคคลภายนอก ไฟล์จะยังคงแชร์อยู่ตลอดนะครับ จนกว่าเราจะไปเปลี่ยนว่ายกเลิกการแชร์นะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยกเลิกการแชร์กันนะครับ เรากลับไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์เดิม ทีนี้เราจะยกเลิกการแชร์ครับ ง่ายนิดเดียว แล้วก็คลิก นะครับ แล้วก็คลิกอีกทีว่า unshare นะครับ ลิงก์ที่เราเคยแชร์ก็จะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแชร์แบบง่ายๆ โดยการแชร์เนี่ย เราแชร์ใน เราต้องเปิดไปที่ไฟล์หรือว่าเราใช้วิธีว่า นะครับ เราใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เปิดไฟล์ดูก่อนนะครับ ก็สามารถกดแชร์ตรงนี้ได้เลย ก็จะได้ Public Link มาเหมือนกัน